สวัสดีครับ มาดูม้าสีหมอกใบม่วงกันนะครับใบม่วงหรือชมพูนี่เลยเนาะ ใบม่วงแล้วกันเนาะ นี่ งวดที่แล้ว เขาเด่นห้านะครับงวดที่แล้ว สิบหน่วยห้าตัวนะครับ สิบหน่วยห้าตัวต้องอยู่ในนี่นะ งวดนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับทุกคนเนาะ ต้องมาหนึ่งตัว นี่นะ อะไรก่อน เอาครึ่งนี้ก่อน สายป่วนงวดที่แล้วหลุดเด้อสายป่วนงวดที่แล้วนี่ ออกเลย แปดห้าสอง ศูนย์แปดห้าศูนย์ นี่หลุดนะครับงวดที่แล้วตรงนี้เข้านะครับ ตรงนี้ก็หลุดไปแล้วนะครับพรุ่งนี้รวย จากที่เข้าทุกงวดนะ เนี่ย ศาลเจ้าพ่อขุนยังเข้านะครับ ใครที่รอแคปหน้าจอไปนะครับ เนี่ยปกติแอปจะตามตรงนี้นะ กับตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอไปนะครับ สิบหก แปด หกแปดนะครับ วันนี้สายป่วนให้สี่แปดมานะ สี่ห้าเจ็ดแปดนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ขนมเจ้ามือขนมเจ้ามืองวดที่แล้วไม่เข้านะครับทุกคน นี่งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วห้าตัวไม่มาเลยสักตัวนะครับ ตัวแดง ล่างก็ไม่มานะครับงวดที่แล้ว ส่วนอาจารย์หนูอาจารย์หนูก็มาเลขเด่นห้านะครับ แต่ไม่มีห้าสอง แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ เลขเด่นเขาก็เดินดีนะอาจารย์หนู ในที่เราก็แคปหน้าจอไปนะครับ อาจารย์หนู แล้วก็ซุปเปอร์เฮง กับ เจ้าพ่อปากแดง เจ้าพ่อปากแดงงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะ มาสีหมอก มาสีหมอกงวดที่แล้วให้สามเก้ามานะครับงวดที่แล้วแอดก็วิ่งสามเก้านะ มันไม่มาเนาะ ฟ้าลิขิตเล็กเด่นเข้านะครับเข้าห้านะ แล้วก็เข้า ศูนย์ห้าได้นะ หนึ่งสิงหา งวดที่แล้วทุกคนก็ฟันธงไปที่ สามเก้านะ ฟันธงเลขฟันธงงวดที่แล้วให้เก้ากับสามมาเนอะ ไม่เข้าเด้อ เลขแม่นบน ให้สองมานะงวดที่แล้วนะ งวดนี้ให้ห้ากับแปด ศูนย์กับหกนะ แม่ตะเคียนงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับทุกคน ผู้เฒ่าผู้เฒ่า ยอดอาจารย์ดังก็ไม่เข้านะครับทุกคนงวดที่แล้วให้สามกับหกมานะ เลขเด่น <coughs> ต่อไป จีโชคแล้วก็คนสู้ชีวิตสู้ชีวิตงวดที่แล้วให้ ศูนย์กับห้ามาให้บนศูนย์ล่างห้า ล่างเข้านะแต่คู่ไม่เข้า นี่เวลาซื้อเลขนะครับทุกคน อย่าให้หลุดในนี้นะครับซื้อเลขนะ ถ้าหลุดในนี้ก็เหมือน นี่นะครับเอาเงินไปทิ้งนะครับเนี่ย สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัว นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ